ผ่าน เอ้ย
อืม ตายให้หมด
ตาย
อืมต่อยพี่เหรอมันทำพี่เหรอมันทำพี่เหรอ
ผมนี่
อืมอืม
ตายเจอพี่ตายแล้วโอ้โหผมเหลือคนเดียวผมเหลือคนเดียวยัง
ไอตัวแตกวะ มอบตัวได้ได้ ยอมจำนน
อุ้ยเกือบโดน
เข้ามาสิวะ
มา
เฮ้ย ไอ้หน่อยทำอะไรวะ
โดนรัดโดนรัดโดนรัด
โอ้โห
ผมเป็นตัวซับแบบพี่โอผม
ใช่ตาที่แล้วพี่ก็เหมือนเป็นตัวซับ เอ้ยบ้าเอ้ย อืม อืมไม่ไม่โดน
หมัดเดาคาน
<laughs> นานๆทีได้อ่ะกระเทือเลยไอ้น้อยเยอะยับว่ะ นี่เพื่อนเป็นไรไหม
โอ้ผม พี่โอเหรอ
อย่าบาดเจ็บนะเพื่อนนี่ โอ้ย
ผมเนี่ยผม damage ศูนย์เนี่ยผมตัว
<laughs>